วันที่ 11 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายนิติพัฒน์ บุญช่วยเรืองชัย ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 5 มอบหมายให้นายมานะกองสุข หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 4 และเจ้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมสัมมนาการสร้างการมีส่วนร่วม โครงการแก้มลิงหนองอ้อ ตำบลกองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ได้ดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ เพื่อชี้แจงการดำเนินงาน รับฟังความคิดเห็นจากผู้เข้าร่วมประชุม ถาม ตอบ ประเด็นข้อซักถาม และความต้องการของชุมชน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชน และราษฎรที่ได้รับผลกระทบต่อโครงการเป็นอย่างดี โดยมีนายภูมิพัฒน์ ทวิยถานันท์ ปลัดอำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย เป็นประธานในการประชุม ณ ที่ทำการโครงการแก้มลิงหนองอ้อ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย โครงการแก้มลิงหนองอ้อ ตั้งอยู่ที่ตำบลกองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย มีแผนก่อสร้าง 5 ปี พ.ศ. 2564 ถึง พ.ศ. 2568 ปัจจุบันผลการดำเนินงานสะสมร้อยละ 40.62 เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จ จะสามารถเป็นแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับการอุปโภค บริโภค การผลิตประปาให้กับราษฎรในพื้นที่ และเป็นแหล่งน้ำเพื่อการประมงและการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ มีพื้นที่รับประโยชน์ 1,000 ไร่ วันที่ 11 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 เวลา 10 นาฬิกา นายสาธิต อำลอย ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 13 มอบหมายให้นายเสรีภักดี หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 2 ร่วมกับนายประสาทสุขอินทร์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานกาญจนบุรี และเจ้าที่ที่เกี่ยวข้อง ชี้แจงการจัดตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำ โครงการระบบส่งน้ำอ่างเก็บน้ำห้วยกระพอยอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยมีนางอรทัยวงศ์วัชรมงคล นายอำเภอหนองปรือ เป็นประธานในการประชุม ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรี ระบบส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบ โครงการระบบส่งน้ำอ่างเก็บน้ำห้วยกระพอยอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองปรือ อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรี ลักษณะโครงการเป็นระบบส่งน้ำโดยท่อ ระยะเวลาก่อสร้าง 6 ปี พ.ศ. 2561 ถึง พ.ศ. 2566 ผลงานก่อสร้างร้อยละ 99.24 เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จ สามารถช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรได้ประมาณ 7,500 ไร่ ราษฎรได้รับประโยชน์ 340 ครัวเรือน วันที่ 13 กรกฎาคม พ.ศ.
2566 เวลา 9:30 น.นายสุริยพล นุชอนงค์ รองอธิบดีฝ่ายก่อสร้าง เป็นประธานการประชุมติดตามความก้าวหน้า และผลการดำเนินงานสายงานก่อสร้าง ครั้งที่ 1/2566 โดยมีนายสิริพล รักษณาเวช ผู้อำนวยการกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง นายอภิชาติ ชุมนุมมณี ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ นายเสกสิทธิ์ โพชัย ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมชลประทาน ด้านพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ 1-16 ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 1-16 และเจ้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 11 กรมชลประทาน ปากเกร็ด